เส้นนี้นะคะ ถนนทั้งเส้นนะ ก็คือเหมือนกับถนนสีลมบ้านเรานะคะ หรือว่าพัทยาอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็น แหล่งรวมนะคะ สถานบันเทิงนะ มีstrip club นะคะ ก็คือเหมือนบาร์แบบอาโกโก้บาร์อะไรเงี้ยนะคะ คือจะบอกว่า Red Light District เนี่ยนะ เป็นถนนคล้ายๆกับแบบ โลกีนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยนะ เห็นเพื่อนเล่าให้ฟังนะคะ อาชีพ โสเภณีนะคะที่นี่นะคือถูกกฎหมายนะคะ เขาจ่ายภาษีนะ ก็คือเขาทำงานเป็นเหมือนแบบเป็นอาชีพเลยนะ
อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะคะ ตอนนี้อันอยู่ที่ถนน Reeperbahn ค่ะ ที่เมือง Hamburg ประเทศ GERMANY ซึ่งหลายคนนะคะก็จะรู้จักในอีกชื่อหนึ่งนะ เขาเรียกแถวนี้ว่าย่าน Red Light District ค่ะ ก็คือย่านโคมแดง ย่านนี้นะคะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งบันเทิงนะคะ ยามค่ำคืนนะ ที่ใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงมากๆนะคะ ในยุโรปแล้วก็ในประเทศเยอรมนีค่ะ ย้อนไปในยุคเริ่มต้นนะคะ ของถนนเส้นนี้นะ ก็คือในช่วงศตวรรษที่ 17 ย่านนี้นะคะจะเป็นแหล่งรวมตัวของช่างฝีมือที่เขาทำเชือกนะคะในการเดินเรือ จากนั้นนะคะบริเวณนี้ก็กลายเป็นศูนย์กลางค่ะ ของอุตสาหกรรมการเดินเรือ แล้วก็ถูกพัฒนาขึ้นนะคะ เรื่อยๆนะจนกลายมาเป็นเมืองท่านะคะที่สำคัญที่อยู่ในเมือง Hamburg จนมาถึงช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะก็ถูกปรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เป็นศูนย์กลางทางเรื่องของการค้าความบันเทิงนะคะ แล้วก็มีการสร้างโรงละคร โรงแรมนะคะ เพื่อรองรับนักเดินเรือ รวมไปถึงการค้าประเวณีนะคะ ก็เริ่มเกิดขึ้นในช่วงยุคนี้แหละค่ะ
ถ้าเพื่อนๆมาวันศุกร์เสาร์นะ ก็คือ ต้องระวังกระเป๋านะคะ โจรอะไรพวกนี้เยอะมากนะ คือเป็นแหล่งอันตรายนะ อ๋อเขาก็มี drag queen มีโชว์อะไรอย่างงี้ด้วยนะ เพื่อนบอกว่านี่เป็นเหมือน concert hall นะคะ ก็คือเขาก็จะมีวงดังๆมาเล่นในนี้ด้วยนะ แล้วก็แล้วแต่นะคะก็ต้องเช็ค schedule เอานะคะ มันเสียงไทยคาราโอเกะอะ
There's a church here.
Oh, that's pretty contrast.
To pray for your sins.
<laughs> ในถนนนี้นะ เป็น Red Light District แต่ว่ามีโบสถ์อยู่ตรงกลางนี่ด้วยนะคะ มันมีไทยคาราโอเกะด้วยอ่ะ Is it Thai? เขียนว่าไทยคาราโอเกะนะคะ
Thai people are everywhere.
Oh, I told you นี่ร้านคาราโอเกะคนไทยอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เจ๋งอะ
We go here.
Where?
Oh, it's ugly. We just walk back.
แล้ว you say what is this?
These are the Beatles.
You mean the Beatles used to live here? Used to be here?
Yeah. Played here, performed here.
Oh, they perform here.
They lived here and played here before they were like famous.
Before they were famous.
They stayed in a cheap hotel here.
Oh.
และเรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างเกี่ยวกับย่านนี้นะคะ ก็คือในช่วงปี 1960 นะคะ ก่อนที่วง The Beatles นะคะ ที่จะดังไปทั่วโลกเป็นที่รู้จักขนาดนี้นะ วงนี้นะคะเขาเคยมาเล่นที่ถนนเส้นนี้ค่ะ ก็เป็นเหมือนศิลปินนะคะ ที่มาเล่นตามคลับตามบาร์นะคะ แล้วก็ปัจจุบันนะอย่างที่รู้นะคะ The Beatles ก็เป็น legend ไปแล้วนะ ซึ่งเขานะก็เคยมาเล่นอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ
There's one road where you can see the girls, but women are not allowed to enter that road. It's like a gate at the end.
Oh, really?
อย่างที่ Anne ได้เกริ่นไปข้างต้นนะว่าในบริเวณนี้นะคะ เขาก็จะมีแหล่งที่เราสามารถซื้อบริการทางเพศได้นะคะ โดยที่การค้าประเวณีที่นี่นะไม่ผิดกฎหมายนะคะ แต่ว่าก็จะมีเรื่องของอายุนะในการจำกัดก็คือต้องอายุ 18 ปีนะคะ ขึ้นไปทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการนะ และด้วยความที่ประเทศเขายอมรับนะคะ ให้มันถูกกฎหมายเนี่ยก็ทำให้คนที่ค้าประเวณีนะคะ ก็ได้รับสิทธิ์คุ้มครองตามกฎหมายนะ รวมไปถึงสิทธินะคะต่างๆที่เขาควรจะได้รับ แล้วก็คนที่ทำงานนี่นะก็ต้องจ่ายภาษีนะคะ เหมือนคนทำอาชีพทั่วไปเลยค่ะ แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบนะคะ ที่เขาจัดไว้ เช่น พื้นที่ในการขายบริการนะก็ต้องอยู่ในโซนที่รัฐบาลจัดไว้ให้นะคะ รวมไปถึงผู้ค้าบริการนะจะต้องขึ้นทะเบียน แล้วก็ได้รับใบอนุญาตในการประกอบอาชีพนี้ด้วยค่ะ ใบอนุญาตนี้นะคะ ก็รวมไปถึงสถานที่ที่ให้บริการด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการค้าประเวณีอย่างผิดกฎหมายนั่นเองค่ะ
Settler, like fisherman?
Yeah, fishermen.
อ๋อ เขาให้อนุสรณ์กับ <laughs> นักพวกหาเดินเรือนะคะ หาปลานะ ก็คือเป็นแหล่งเหมือนผ่อนคลายเขานะคะ มาหาใช้บริการเนาะ
They're standing.
They just look like me.
<laughs> Don't stand.
อ๋อ ผู้หญิงคนที่ยืนใส่เสื้อยืด กางเกงอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือเขาขายบริการนะ แต่เขาแต่งตัวแบบปกติเลยนะคะ ไม่ได้มีแต่งตัวแบบว่าเซ็กซี่หรืออะไรเลยนะ คือแต่งตัวกันแบบกางเกงขายาวเสื้อยืดอย่างนี้เลยนะคะ ก็ไม่ได้เหมือนบ้านเราที่แบบแต่งตัวเซ็กซี่นะคะ
To you.
เออว่ะ I just stand here.
Yeah.
<laughs>
People will ask how much.
Oh, how do you say how much in German?
Wie viel?
Wie viel?
เพื่อนบอกนี่เป็นโรงแรมนะคะ โรงแรมนี้ก็คือคืนละเนาะ อันนี้ชั่วโมง or hourly or night?
No, it's per night.
Per night.
But this one's even cheaper. Students
What is it?
and sailors. Students and seamen.
13.
1350.
Student and what?
Seaman, fisherman,
Fisherman?
Sailorman.
Cheaper?
Yeah.
Yeah, 1350.
Oh, student got discount.
Yeah.
Wow. Huh? You mean like a one room have three?
For three people. Three people sleep there. Maybe you want to sleep with your, yeah.
Oh, for the bed. Oh, I see. Huh.
It's before the euro. Before the euro, this was,
Oh, this side is very old and
yeah, it's very old.
นี่เขาบอกเป็นโซนที่ให้เข้าได้เฉพาะผู้ชายนะคะ ผู้หญิงเข้าไม่ได้นะ แล้วก็อายุต้องถึงด้วยนะคะ เขาปิดกั้นไว้เลยนะ ตอนนี้คือเดินออกมาจากตรงย่าน Red Light District นิดเดียวเองนะคะ นี่ก็คือท่าเรือนะ ซึ่งก็บอกได้ว่าเป็นสาเหตุว่าทำไม Red Light District นะคะ ก็คือสถานบันเทิงนะ ค้าบริการถึงอยู่ใกล้ๆนะ เพราะว่าท่าเรืออยู่ตรงนี้นะคะ เวลาที่พวกคนตกปลาอะไรพวกนี้นะคะ เขามาจอดท่านะคะ เขาก็จะมาผ่อนคลายนะคะ ที่ถนนเส้นนี้นะคะทุกคนข้างหน้านี้ก็คือเดินมาได้เลยนะ สะดวกมากนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็สถานบริการที่ขายบริการเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเฉพาะแค่ให้บริการfisherman นะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีพวกคนมาแบบชาวประมงมาตกปลาอะไรกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นท่าเรือที่แบบใช้ขนส่งสินค้านะคะ ดังนั้นก็จะเปิดบริการให้กับคนทั่วๆไปนะ ได้มาใช้บริการนะคะ
Yeah.
นี่เป็นท่าเรือ นี้เป็นสถานีตำรวจนะคะ บอกว่าเป็นสถานีตำรวจที่ทำงานหนักที่สุดนะ เพราะว่าอยู่บนถนนเส้นนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องมีราวอยู่ตลอดเวลานะ รถตำรวจนะเนี่ย รถเบนซ์ทั้งนั้นเลยนะคะ แฟนซีมากๆเลยอะ ย่านนี้จะเป็นย่านแบบ ตรงหัวถนนนะคะไม่รู้ว่าหัวหรือปลายถนนนะ แต่ว่าก็จะเป็นย่านแบบนั่งดื่มนั่งชิลนะคะ มีบาร์ มีโรงแรมแบบ ก็จะคึกคักหน่อยนะคะ ก็คือเส้นนี้จะไม่ได้มีผู้หญิงขายบริการนะคะ มายืนตรงนี้นะ เขาน่าจะเป็นการแบบแบ่งโซนนะคะ อย่างที่บอกก็คือ ก็จะมีโซนสำหรับขายบริการทางเพศ โซนสำหรับชิลดื่มกินนะคะ ดูโชว์อะไรพวกนี้นะคะ ก็มาตรงนี้นะ เฮ้ย this is cool here นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบ beer garden นะคะ ตรงนี้นะ outdoor beer garden นะคะ Wow, this building is so cool.
Quite impressive with the LED volume.
นะ นี่คือขายชีสนะคะเอาไว้ดื่มกับไวน์แชมเปญอะไรก็ว่ากันไป ว้าว มีเนื้อนะ ไส้กรอก Why they sell it now?
People are hungry.
<laughs> Hungry all the time.
The fish.
Oh wow. นี่เป็นร้านขายปลานะคะ Fish and Chip.
ถนน Reeperbahn เนี่ยนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยนะ เป็นแหล่งรวมความบันเทิงทุกรูปแบบเลยค่ะ อย่างโซนนี้นะก็จะเป็น beer garden นะคะ ก็จะมีอาหารขายมี food truck นะคะ แล้วก็จะมีผับบาร์โรงละครต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในบริเวณนี้ค่ะ
เพื่อนบอกว่าที่ตึกนี้นะคะ จะมีคลับหนึ่งที่ชื่อว่า Mojo Jazz Cafe นะก็คือเป็นแจ๊สคาเฟ่ที่ดีที่สุดในเมือง Hamburg นะคะ แล้วมันปิดนะคะวันนี้ <laughs> อ๋อ
So this is the entrance to the Mojo Club.
อ๋อ
When it opens, this lifts up and there's stairs going down.
It's underground.
Like there's two
Yeah.
Oh my god,
stairs going down here.
It's
really?
an underground club. It's really amazing.
It's a huge club here.
อ๋อนี่เป็นทางเข้าของ
Yeah.
Mojo Jazz Club นะคะ แต่ว่าวันนี้มันปิด ถ้าเกิดเขาเปิดก็คือไอ้นี่มันจะยกขึ้น it's like lift up
Yeah.
and all the concert, everything is under
It's really big. It's like this whole, yeah.
is whole underground. Wow. โถ เพื่อนบอกว่าถนนเส้นนี้นะคะ Reeperbahn นะ เป็นเส้นที่เขาจะมีงาน Music Festival นะคะสำหรับ Newcomer นะ ศิลปินหน้าใหม่นะคะ คือ Ed Sheeran นะคะที่โด่งดังนะ ก่อนที่เขาจะโด่งดังเขาก็มาเล่นที่นี่นะคะ แล้วก็เหมือนกับแบบให้โอกาสพวกศิลปินหน้าใหม่ต่างๆนะ ได้มาโชว์ความสามารถนะคะ แล้วก็จะมีพวกเอเจนซี่นะคะ ค่ายเพลงนะคะ ก็จะมาจับจองนะเซ็นสัญญากันนะคะ ก็คือทุกปีก็จะมาเป็นคอนเสิร์ตนะคะ ที่เขาจัดแบบยิ่งใหญ่เลยนะ แถวๆนี้นะคะ เออ เป็นข้อมูลที่แบบน่าสนใจมากๆเลยอะทุกคน
In Hamburg.
นี่นะคะ Ed Sheeran เดี๋ยวเขาจะมีคอนเสิร์ตนะคะ กลับมาที่ Hamburg อีกครั้งหนึ่งนะ ก็เป็นที่ที่เขาแบบได้มีชื่อเสียงนะคะ โด่งดังก็คือที่นี่เลยนะ เปิดโอกาสให้เขานะคะ ปีหน้านะก็จะมีคอนเสิร์ตมาเล่นที่นี่ค่ะ
เอาละค่ะทุกคนและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่แอนพาทุกคนมาเปิดหูเปิดตากันในวันนี้นะ อาจจะไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะกับทุกคนนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะลองเดินทางมาที่นี่แอนเตือนไว้แล้วนะคะว่าถ้ามานะก็ต้องมาเที่ยวด้วยความระมัดระวังนะคะ ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะ แอนก็ขอจบทริปเมือง Hamburg แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดินทางมาอยู่ที่นี่ได้ 4 วันแล้วนะ ก็พาไปเที่ยวไปกินหลายที่เลยนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนแอนนะซาบีน่าค่ะ ที่ชวนแอนมาเที่ยวนะ แล้วก็ให้ที่พักนะคะ ดูแลแอนเป็นอย่างดีนะ แถมยังเดินทางมาส่งแอนถึงสถานีรถไฟนะคะ ตอนนี้แอนก็จะต้องเดินทางกลับไปหาสามีของแอนแล้วนะคะ ก็หนีเที่ยวมาหลายวันเลยทีเดียวนะ ตอนนี้นะคะแอนจะต้องมุ่งหน้าไปที่เมืองสตุตการ์ดนะคะ แล้วก็ต่อรถไฟไปที่เอสเลงเกนค่ะ
Bye bye, Annie. Oh, thank you for coming.
Yeah, I hope we can see each other again, like I said.
Yeah. Bye bye.
Bye.
Just talk to the people if you need help.
Okay.
หลังจากที่บอกลากันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นรถไฟค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรถไฟนะคะที่จะไปลงที่เมืองมิวนิกนะคะ จากนั้นก็จะต่อไปที่เมืองสตุตการ์ดนะคะ แล้วก็ต่อรถไฟนะคะในเมืองสตุตการ์ดเนี่ยไปลงที่เอสเลงเกนนะคะ ก็คือเป็นเมืองเล็กๆนะที่อยู่ใกล้กับสตุตการ์ดนั่นเองค่ะ ซึ่ง เมืองนี้นะคะก็มีสามีของแอนนะคะ รออยู่ที่นั่นนะคะ มารอรับแล้วนะ แล้วก็การเดินทางนี้นะคะแอนก็ใช้เวลาทั้งหมดนะคะประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะทุกคน และนี่ก็เป็นสภาพบรรยากาศนะคะ ที่นั่งบนรถไฟค่ะ ก็คนนะคะก็จะมีขึ้นลงนะคะ เข้าออกตลอดเวลานะ ก็วันนี้นะคะ อากาศฝนตกด้วยนะคะ ก็นั่งชมวิวไปนะคะ นอนหลับพักผ่อนไปบ้างนะคะ 6 ชั่วโมงยิงไปยาวๆเลยนะคะทุกคน จะบอกว่าการเดินทางเที่ยวยุโรปเนี่ยนะ เป็นอะไรที่สะดวกมากนะคะ รถไฟเนี่ยมีถึงนะคะ แทบจะทุกเมืองเลยนะ แล้วก็ข้ามประเทศได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส อิตาลีนะคะ สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เราก็สามารถเดินทางด้วยรถไฟนะ ได้หมดเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องขับรถเลยค่ะ แล้วค่าโดยสารค่าเดินทางนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ affordable นะคะ ก็คือ ไม่ได้แพงจนเกินไปนะ คนทั่วไปเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวได้นะคะ ก็เป็นอะไรที่แอนชอบมากๆนะ เวลาเรามาเที่ยวที่ยุโรปนะคะ ก็ได้ไปดูสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะแอนก็มาต่อรถไฟนะคะ เพื่อไปเมืองเอสลิงเกนนะคะ เมืองนี้นะก็จะเป็นเมืองเล็กๆค่ะ ที่อยู่ใกล้กับสตุตการ์ดนะคะ ที่นี่นะก็จะมีไร่องุ่นนะคะ แล้วก็ไร่ที่เขาผลิตไวน์นะคะ ก็สามารถมาท่องเที่ยวได้ ซึ่งแอนจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นชมวิวที่เมืองนี้ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะสามีแอนนะคะ มารอรับแล้วนะคะ ที่สถานีรถไฟนะ เดินมารับแบบยิ้มแฉ่งเลยนะคะ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะ แอบคิดถึงเหมือนกันนะ ในที่สุดก็ได้เจอกันแล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมมาถึงตรงนี้นะ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ แอนจะพาทุกคนไปเที่ยวอีกนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย